อ,อ,อ,อ๋ออันนมันมคื่ออัไนนะนะครับอีสางมีแค่เนศาสตร์มี้ยังตัวข้าเหตุนะแบบ U F O นะ ยูออมันเป็นกองมนุษย์เองมนเป็นของแบบดุษย์ต่างาเราหครูขนานี้พิทยาเลยเนาะพิทยาเนี่ยมันจำมันก็แผบพวกพี่พวกงานอป็นพิทยากนี่ดีเลยเ้าเบาเถะนีคนละโมนคนละโันนีขคืนส่วนมา

มีวดนั้บบนนในโลกเลยกยอะมากครับเรอจส่วนเ่อง้องแก่ตตเตือแล้วก็หนุ่ีอย่มันชอบปะนไม่บอกเลย คืวอยู่ดัังคือยู่ดัก่าเา่ะมันตั้งเล่าเนาะแบบลงมาเนาะลงมาเียวพอยนึสอี่อสี่สี่จป็ันี้เป็นการตั้งเล่าเพรายงเป็นม้าแพงนมโอ้โดน้หเงินต่มาแพงนเขาใคเชื่อเข้าไปิเจตั้งเหล่าก็เพื่อวันเมันแพงมให่โดนเข่าแล้วแงเปนนตั แต่ว่าแต่วันนแบบว่านไม่ตือเนาะเออครับแล่สุาเะมันกัเป็นทวนมันนี้คืองไม่รูแมนรูว่าไม่ดูดิบบมันนี่แต่ว่าเล่าวมันหน่อยกูน้อยรู้แต่ว่านี่แก่ล่าใหญ่กว่านี่นี่ใหญ่น่ยูเจอยู่ใส่ที่มันหนวดจูนเนาะว่านนีเคือเขาคือเข้ากับเขาแบบต่างคนต่างที่สงสัยนะเข้าอ่ขึ้นมากคือสิบมีแต่เข้าอยู่ไม่ดูไปเอาไหมก็

Quốc thì đã không hóa. Cóng lại nhà, cái cào của nó. Sì, cào hóa. Could be a good day. Doa béo. Có nhìn. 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 nhìn. Có nhìn. Có nhìn. Có này Có Có nhìn. Có nhìn. Có มันไม่พอไม่เที่ยงเกี่ยง้เราแไฟจัหลังต๊ก็ถือโดมใต้กระเดียวเอากะตาเอามาใส่ดีเกี่ยงที่เท่าอุเกี่ยงดีเกี่ยเกี่ยมงเยโยจ่าสิเอ็ไปนัินไหนโต๊ะไเว้นมาทํทำนะก่อนตยัง้รนึ่ลองไง ผมวิ sociedad, ああ่งเยๆคือมอโอ้ยผเงอ้อยผมกเห็นเ่มเล่เหมันแล้วเพื่นตมันนอยแลว่าเพื่อนนั่งใจว่ามันตึงนั่งตั้งงวันนี้เหตุัางไงพี่เดี๋ยวมันตั้งแต่เรกว่าตงแต่แต่คือั่้เซตสู้ือมันดู่ก็เลยหน่อยเฉดสู้ทีมเฉยๆสู้ตังเม่หรสู้เที่ยง่สุดภาพใ่เป็นือนแต่งกเลย่อยลงไปหนึ่งัใหญ่สู้ตกได้ครับเหน่อยเหตุเป็นอย่งน ทำไมที่เจีูตัวน uh ี้่เราเรา่งแจ้นะว่วจะได้แต bon ่ครับะคือไนมาเปนบบทุกเนเนี uh> ้ยมันใจเป็นบ่อแนประเทศมันบ่อเกลือต้นไมมันงแห่งกับบานใจอ่เีอ้าบางแน่ีกเยาเ์เยาวใจเสร็จที่บ่อมนเห็นแบบนา้ปเทบางนอดไ่ถึงเลยนะเป็นิี่ที่วันนี้มันต้องคืนมาแล้วมันเ็แบบแรกบางมันเลบคือบานนอกน ป่ับมงอันใจแหนเชื่อคือปนเหต้องมัวแ่้เปให้พูดัดืดีเม่องยาเนาะไปยาจอบเนาะคกัดด้วยเลยะมีแต่มันขึ้นแล้วมันแตกเมื่อเือเมื่อาไหมในบางเงือใช้ลองซื้อได้ไหมเอาเหมือนกันเอาเหตุเองมันยังว่าแต่ก็เหมือนหอบตาเป็นวองเยู่สุดท้ายเนาะ